สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไว้พาดูบอลนะครับ วันนี้ผมไว้จะพาทุกท่านมาเกาะติดติดตามชีวิตของเหล่าทัพ ลูกยางสาวไทยเรานะครับ ก็เป็นวันที่สองแล้วในการไปเก็บตัวยังประเทศบราซิลครับ เป็นการเตรียมตัวแต่เนิ่นๆครับ วันนี้ก็จะมีประเด็นข่าวสารพอสมควรเลยนะฮะในความเคลื่อนไหวในการเตรียมความพร้อมของสาวไทย รวมไปถึงการตรวจโดปครับ เกิดอะไรขึ้นกับวิภาวีฮะทำไมถึงต้องถูกตรวจจับโดปนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้สำหรับคนที่มากดติดตามใหม่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ข่าวแรกกันเลยนะครับ สาวไทยเราอย่างที่เห็นในภาพนี้ครับ วันแรกเนี่ยทางฝั่งของโค้ชด่วนครับ ก็ให้เหล่า นักวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับ มีการยืดผ่อนคลาย โดยที่ไม่ได้มีการ ลงซ้อมหนักกันแต่อย่างใดนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อที่เหนื่อยล้าจากการเดินทางข้ามทวีปขนาดนี้ครับ ให้ได้เกิด มีการผ่อนคลาย เพื่อให้เกิด refresh ร่างกายให้ได้มากที่สุดนะครับ เนื่องจาก โอ้โหเดินทางกันยาวนานครับ เป็นสิบกว่าชั่วโมงครับ กว่าโอ้โหจากทางฝั่งของเทอร์คีฮะถึง บราซิลเนี่ยใช้เวลาน่าจะ สิบสี่ สิบห้า ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ แล้วก็เรื่องของ time zone เรื่องของอาหารต่างๆนานาครับ แน่นอนนะก็ ก็มีการในเรื่องของโภชนาการที่ดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ การทานอาหารในช่วง time zone ที่มันเปลี่ยนไป ต่างๆเหล่านี้ครับ มันอาจจะเกิดในเรื่องของระบบการย่อยต่างๆได้นะฮะ ก็ช่วงนี้ครับก็มีการยืดผ่อนคลายกันธรรมดาดูมีแดดอ่อนๆนะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะดีเลยนะฮะ ดังนั้นนะครับบอกเลยว่าสาวไทยเราเนี่ยน่าจะเตรียมความพร้อมได้ดีกว่าสนามแรก ซึ่งขนาดสนามแรกเนี่ยใช้เวลาในการเตรียมความพร้อมไม่มากมายนักนะครับ แต่ก็สามารถที่จะทำผลงานได้ดีครับ อยู่ในอันดับที่แปดได้ถือว่าน่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับการทำผลงานในสนามแรกของสาวไทยเรานะครับ ก็โค้ชด่วนเนี่ยให้มีการยืดร่างกายนะครับ มีการโยคะ รับแสงแดดในยามเช้านะครับ ก็เป็นบริเวณลานดาดฟ้าครับที่มองที่เห็นในคลิปนี้นะฮะเป็นบริเวณดาดฟ้านะครับ ดูน่าจะบรรยากาศดีครับนะแป้นครับปีนุชแป้นน้อยก็ยืดนะฮะโอ้โหเนี่ยครับถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีเลยนะฮะ ซึ่งต้องบอกนะว่า เราเนี่ยเดินทางยาวนานครับในการยืดกล้ามเนื้อผ่อนคลายในคลิปที่เราเห็นเนี่ยครับใช้เวลาโดยประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับโอ้โหก็บางทีมันมีตึงบ้างครับ ใช้ร่างกายร่างกายครับกำศึกหนักมาแล้วก็ต้องเดินทางต่อทันทีครับแล้วกลางวันเนี้ยก็เนี่ยดูตาสลืมสลือครับที่จริงอาจจะง่วงนะแต่ละคนครับเพราะว่าเวลามันเปลี่ยนเนาะแต่ก็ต้องมาเพื่อปรับร่างกายให้มันตรงกับเวลา local time ก็คือเวลาท้องถิ่นของเขาให้ได้ครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องฝืนร่างกายกันนิดนึงในช่วงเวลาแรกครับพอปรับจูนนิ่งกันเข้า เวลากับทางฝั่งของท้องถิ่นได้แล้วเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราเข้าสู่โหมดปกติ แล้วสามารถกลำศึกที่จะต้องโอ้โหบู๊กันในสนามที่สองเนี่ยพอสมควรเลยนะฮะถือว่าเตรียมตัวครั้งนี้น่าจะทำให้เราเนี่ยมีชัยทำได้ดีไม่แพ้สนามแรกนะครับ ทั้งนี้นะครับวันนี้ในคลิปนี้ที่เห็นเนี่ยก็มีการ เ, เดินทางไปรับประทานอาหารเที่ยงร่วมกันกับทางฝั่งของสถานเอกอัครราชทูตครับที่มีการจัดเตรียมเอาไว้ณกรุงบราซิเลียประเทศบราซิลนะครับ ซึ่งก็จะมีการเริ่มซ้อมที่บราซิเลียเป็นมื้อแรกในช่วงเย็นนะครับคลิปนี้หลังจากคลิปนี้ก็มีการซ้อมตามเวลาท้องถิ่นของบราซิเลียหรือบราซิลนะครับ มาในเรื่องของวิภาวีกันบ้างนะครับส่วนสาววิภาวีของเรานะครับล่าสุดเนี่ยถูก ตรวจสุ่มนะสุ่มตรวจเนี่ย ในเรื่องของการตรวจโดปเพราะว่าอะไรครับมองว่าวิภาวีนั้นดูฟิตผิดปกติหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็เป็นการสุ่มตรวจครับแต่ก็ไปหวยไปออกที่วิภาวีสีทองครับฟิตเหลือเกินครับทำแต้มโดดเด่นเหลือเกินครับไม่รู้ไปอยู่ไหนมาอยู่ๆฟิตขนาดนี้ดีขนาดนี้ครับดังนั้นก็ไม่น่าจะแปลกใจอะไรครับที่ทำให้เขาเนี่ยต้องมาจับตามองมา ดูว่าเฮ้ยทำไมถึงคึกขนาดนี้ครับทำสกอร์ได้มากขนาดนี้ในเลกแรกในสนามแรกนะครับก็ไม่เป็นไรสุดท้ายแล้วตรวจสอบอย่างไรก็ไม่เจอสารกระตุ้นแต่อย่างใดครับผ่านในการตรวจสอบโดป ปกติดีครับไม่มีปัญหาไร้กังวลได้เลยนะครับสำหรับเหล่าแฟนคลับของนักวอลเลย์บอลสาวไทยเรานะครับและก็ยังมีข่าวดีครับ มีเหล่าเจ็ดเซียนนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปทั้งเจ็ดครับไปแค่สี่เซียนนะก็ตามส่งแรงใจให้กำลังใจเหล่าสาวไทยเรานะครับส่งแรงใจให้กับรุ่นน้องๆนะผมมองว่านี่แหละเป็นกำลังใจที่ดีในสนามที่สองเหล่ากำลังใจแบบนี้นะครับไปแล้วอาจจะทำให้เกิดความฮึกเหิม ดูแบบเฮ้ยสู้เพื่อให้พี่ๆที่ตามมาเชียร์ตามมาดูเนี่ยเออได้สมกับที่ตามมาดูมาเชียร์นะผมก็ว่าเออเป็นมุมมองที่น่ารักที่ดีนะครับ แล้วก็มาฟัง คำสัมภาษณ์นะครับถึงความพร้อมของเหล่าทัพนักวอลเลย์บอลสาวไทยแล้วครับฟังจากปากของโค้ชด่วนกันดูครับ
ก็จำเป็นที่ต้องทำในเรื่องของความแข็งแรงเรากลับคืนมานะครับ เพราะว่าช่วงการแข่งขันที่นู่นเนี่ยมันเจอเกมค่อนข้างหนักแล้วเราการทำเนี่ยไม่ได้เต็มที่นะครับ ช่วงเวลาก่อนแข่งที่มาถึงเนี่ยเราก็ต้องมาสร้างความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรขีดความสามารถเฉพาะบุคคลให้มากขึ้นด้วย รวมถึงเรื่องของการฟื้นสภาพจากการเดินทางให้เร็วที่สุด เพราะว่าอย่างเราเดินทางมาเนี่ย ความล้านะครับ ความเหนื่อยและความตึงของร่างกายเนี่ยสูงมากนะครับ ต้องต้องพยายามแก้ไขให้เร็วครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะครับ เพื่อที่จะส่งกำลังใจเชียร์เหล่าทัพนักวอลเลย์บอลสาวไทยเราที่จะสู้ศึก VNL ในเลกที่สอง หรือสัปดาห์ที่สอง ณ ประเทศบราซิลกันครับ ผมเชื่อว่าเหล่าทัพนักกีฬาสาวไทยเรานั้นน่าจะทำผลงานได้ดี แล้วก็รักษาระดับอันดับ แปด ไม่ต่ำกว่าอันดับ แปด เอาไว้ได้แน่นอนครับ ผมมั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับในการเจอในเลกที่สองนี้นะครับ ถ้าสุดท้ายแล้วสนามสุดท้ายที่ประเทศไทยเรา ทั้งหมดทั้งมวลสามารถรวบรวมเก็บคะแนนให้อยู่ในท็อป แปด ได้ เราก็มีลุ้นที่จะไป เล่นโอลิมปิกนะครับ ไปในรายการโอลิมปิกต่อไปได้นะครับ ดังนั้นก็ฝากทุกท่านนะครับ ให้กดติดตามช่องเราไว้ครับ ผมไว้กับช่องไว้พาดูบอลนั้นจะพาทุกท่านเนี่ยเกาะติดตามไปเรื่อยๆ จนถึงวันแข่งเลยนะครับ ฟุตบอล วอลเลย์บอล กีฬาไทย กีฬาต่างประเทศนะครับ รวมไปถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ให้บอกแอดไว้ได้เลยครับ เราจะพาทุกท่านเกาะติดติดตามข่าวสารกีฬาไปแบบนี้ตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ